พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ปีเตอร์พลอยรวมตัวเฉพาะกิจ จัดงานวันเกิดให้น้องปูม่าสุดอบอุ่น ถึงแม้จะแยกทางเดินยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาไปแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มปีเตอร์คอปไดเลนดอลกับอดีตภรรยาสาวพลอยพลอยพันธวีรัตน์แต่ทั้งคู่ยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกชายทั้งสองน้องแพนเตอร์และน้องปูม่าได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องล่าสุดทั้งคู่ได้โชว์โมเมนต์พ่อแม่ด้วยการแท็กทีมจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับน้องภูมาลูกชายคนเล็กพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่นซึ่งสาวพลอยได้ลงรูปสุดฟินผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นไว้ว่า Family ของภูมาฉลองวันเกิดครบรอบ 6 ปีแฮชแท็กใครไม่ยิ้มคนนั้นตดงานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับน้องภูมากันอย่างล้นหลามพร้อมกับบอกอีกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นเห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ